สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ วันนี้มาชมการ Upgrade Option นะครับ โดย TDD AUTO กับ Mitsubishi Triton ปี 2020 นะครับ ช่วงยาวขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ เดี๋ยวไปชมครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ ไปชมภายนอกกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้พี่เจ้าของรถแต่งมาสวยมีสไตล์ครับ กันชน Hamer winch ของ Top Speed นะครับ แล้วก็ล้อ Hamer 16 นิ้วนะครับ กว้าง 8.5 Offset 0 ยาง BF 25 75 16 ครับ ชุด roll bar แล้วก็กันชน สวยงามครับคันนี้ ไปชมภายในกันนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง อย่างแรกที่ทำโดย TDD AUTO นะครับ ก็คือกุญแจรีโมทครับ มากับรถจะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับสำหรับไททันตอนเดียว อัปเกรดเป็นกุญแจรีโมทของมิตซูนะครับ ของแท้ครับแบบนี้ กดปลดล็อกนะครับ อันนี้ล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ กดปลดล็อกจากรีโมท เมื่อกดล็อกปลดล็อกจากรีโมทนะครับ ไฟ Welcome Light นะครับ จะติดด้วยครับ ตอนนี้อัปเกรดไปแล้วครับ ไปดูด้านในครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยปาเจโร่นะครับ พร้อม ปุ่มรุ่นท็อปของปี 2018 รุ่นส่งออกครับ เมื่อเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วเครื่องเสียงก็ใช้งานได้เลยนะครับ คุมเครื่องเสียงจากสวิตช์พวงมาลัยได้เลย แล้วก็เรือนไมล์ PAJERO SPORT ปี 2018 นะครับ ติดตั้งพร้อมเดินระบบคุมเรือนไมล์จากสวิตช์พวงมาลัย เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับ อัปเกรดเรือนไมล์ปาเจโร่ 2018 นะครับ สิ่งที่ได้ เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสถานะของ 4 Wheel ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผม ปรับให้ดูนะครับ ก็สวยงามเพิ่มขึ้นจากเรือนไมล์เดิมที่เป็นจอไม่มีอะไรเลยครับ ในสถานะ 4 HLC นะครับ
รีวิวครับ มีเทปปกติ
แล้วก็ เข้า 4LLC ครับ
พัทยา
เข้า Diff Lock ครับ คันนี้นี่เข้าง่ายมากเลยครับ 4 High 4 Low Diff Lock Diff Lock เข้าแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ Upgrade Option นะครับ เสียงเตือน ขณะที่เข้าเกียร์ถอยหลังด้วยครับ นี่นะครับ เสียงจะดังมาจากเรือนไมล์ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Paddle Shift ครับ Paddle Shift นี่อยู่ 4 Low ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ Paddle Shift ของแท้นะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ ที่พวงมาลัยได้เลยครับ ใช้ได้ตั้งที่เกียร์ D ก็ใช้ได้ครับหรือจะเข้าโหมด manual บวกลบก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ใช้ได้หมดทั้ง 4 High 4 Low นะครับหรือขับเคลื่อน2ล้อ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวออกจากสถานะขับเคลื่อน4ล้อครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่สวยงามและใช้ได้จริงนะครับ สำหรับพวงมาลัยเรือนไมล์แล้วก็ Paddle Shift ครับคันนี้รวมถึงรีโมทเซ็นทรัลล็อกของแท้ แล้วก็ ตัวนี้ครับ
ตอนแรกเรา
เดี๋ยวมาดู
ไปมาเนี่ยเอาน้ำยาไปให้พวงมาลัย
ระบบ นี่นะครับ ปลดล็อกประตูนะครับเมื่อเข้าเกียร์ P ครับ
สวยนะ
แล้วก็ ตัวนี้ครับ คุมเรือนไมล์นะครับจากสวิตช์พวงมาลัย ได้เลยครับวันนี้พร้อมเปิดระบบแสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับครบถ้วน
ตัวที่เขาเถื่อนไว้
เดี๋ยวดูฟังก์ชัน Coming Home Light นะครับ ดับเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ดิฟไฟสูงครับไฟหน้าจะติดค้าง30วินาทีครับ
พอดีเคยได้จอ รถใหม่ไททัน
ลงจากรถก็ล็อกรถนะครับจากรีโมท
เลยสั่งซื้อเขามาส่งมาให้
ไฟหน้าก็จะติดอยู่30วินาทีครับ
ช่างไว้สั่ง
นี่ครับ ถ้าชื่นชอบการ Upgrade Option สไตล์นี้นะครับติดต่อมาที่ผมได้เลยครับธาดา TW Auto ครับ Facebook Page TW Auto และติดตามชมคลิปใหม่ๆใน Channel YouTube นะครับธาดา TW Auto ได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ